พระเจ้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราแล้วเราตัดสินใจว่าเราจะไม่ดำเนินชีวิตตามอย่างแบบแผนคนในโลกนี้ เราจะดำเนินชีวิตที่สูงขึ้นแบบพระเจ้าเป็นนกอินทรี เราจะอยู่บนภูเขาสูงของพระเจ้าเราจะดำเนินชีวิตที่สูงกว่าระบบของโลกนี้ แล้วเมื่อคนเห็นเรา เขาจะเห็นพระเจ้า เขาจะเห็นพระเจ้าในชีวิตของเรา แล้วเขาจะบอกว่าเราเป็น ลูกของพระเจ้าแน่แท้ แม่นแล้ว อาเมนไหมครับ เขาเห็นเราเขาจะรู้ว่า เรานั้นเป็นลูกของพระเยซูและเขาจะยกย่องถวายเกียรติแด่พระเยซู ผมเชื่อว่าในยุคสุดท้ายนี้ทั้งประเทศไทยและประเทศลาว คนจะมารู้จักพระเจ้ามากมาย ถ้าคริสเตียนดำเนินชีวิตที่ถูกต้องกับพระเจ้าจริงๆเขาจะไม่ดูถูกคริสเตียนไม่ดูถูกคริสตจักรไม่ดูถูกพระเจ้าของเราเพราะเราดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์ และประการสุดท้ายที่จะสรุปก็คือว่ารางวัลหรือพระสัญญาของพระองค์นี่เป็นพระสัญญาของพระเจ้าพระเจ้าสัญญาว่าถ้าเราดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์ พระองค์จะให้การทรงสถิตของพระเจ้าในชีวิตของเรา พระสิริ the glory การทรงสถิตที่หนาทึบ และเมื่อการทรงสถิตอยู่ที่นั่น ความมั่งมีความเจริญสันติสุข พระพรก็ไหลมาเทมาเหมือนกับบ้านของโอเบดอีดม บ้านของโอเบดอีดมเชิญหีบพันธสัญญาเข้ามาอยู่3 เดือน พระคัมภีร์บอกว่าช่วง 3-4 เดือนนั้น พระพรไหลเข้ามาในบ้านนั้นอย่างมากมายจนกษัตริย์ดาวิดทนไม่ได้ต้องไปขอ เอาหีบพันธสัญญาคืนมาที่เมืองดาวิด กษัตริย์ดาวิดเข้าใจหลักการของพระเจ้าว่าการทรงสถิตของพระเจ้านั้นสำคัญอย่างไร อาเมนไหมครับ อยากหนุนใจพี่น้องทุกคนนะครับ ตัดสินใจสิครับให้เป็นคนที่ดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์กับพระเจ้า ถ้าเรารู้ว่ามีท่าทีที่ไม่ถูกต้องอะไรรีบกลับใจให้เร็วที่สุด อย่าเล่นๆกับพระเจ้า อย่ามาหาพระเจ้าบอกว่ายังไงก็ได้พระเจ้าไม่ถือหรอกทำบาปไปนิดหน่อยพระเจ้าไม่ถือหรอก อย่าลืมนะครับพระคัมภีร์บอกว่าท่านหว่านสิ่งใดท่านจะเก็บเกี่ยวสิ่งนั้นพระเจ้าไม่ถือพระเจ้ารักท่านจำได้ไหมมีผู้ชายคนหนึ่งมาถามพระเยซูบอกว่า ข้าพเจ้าจะไปสวรรค์ได้ยังไงพระเยซูก็อ้างพระบัญญัติ10ประการอย่าทำผิดประเวณีให้เกียรติคุณพ่อคุณแม่อะไรๆผู้ชายคนนั้นบอกว่าก็ผมก็ทำหมดแล้ว คือเถียงพระเยซูอะ แล้วพระเยซูพระคัมภีร์บอกว่าพระเยซูก็มองเขาและรักเขา พระเยซูรักเราอย่างไม่มีข้อแม้ก็จริง แต่หลักการนิรันดร์ของพระเจ้าก็คือว่าเราหว่านสิ่งใดเราก็จะเก็บเกี่ยวสิ่งนั้น พระเจ้าไม่เคย ทำลายหลักการของตัวเอง อย่ามาอ้างกับพระเจ้าบอกว่าพระเจ้ารักผมตายผมแล้วผมโกงกินด่าว่าคนนินทาไม่เป็นไรพระเจ้ารักผมรักผมลูกเดียว แต่ถ้าท่านทำท่านก็จะเก็บเกี่ยวสิ่งนั้น ท่านเก็บเกี่ยวสิ่งที่ท่านหว่านลงไป เดี๋ยวเราจะพูดเรื่องนี้รายละเอียดคราวหน้าว่าทำไมเราไม่ควรทำสิ่งเหล่านั้นพระคัมภีร์พูดชัดมากเลยผมจะสอนเรื่องนี้ชัดมากผมรู้ว่าพระคำสอนประเภทนี้คนไม่ค่อยชอบฟังเพราะแหมคุณหมอมาจี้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  ให้ดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์แหมเอาเบาๆหน่อยได้ไหมเอาเรื่องมันอะไรมันตลกตลกขำๆหน่อย ไม่ได้ฮะ ยุคสุดท้ายพระเจ้าจะเตรียมเจ้าสาว พระคัมภีร์บอกว่าเจ้าสาวของพระองค์นั้นจะใส่เสื้อผ้า ผ้าป่าน ที่ขาวบริสุทธิ์ และพระคัมภีร์ใช้คำว่าผ้าป่านที่ขาวบริสุทธิ์นั้นคือการประพฤติที่ชอบธรรมของธรรมมิกชน ไม่ใช่บอกว่าแค่บอกว่า ใสสะอาด แต่การประพฤติคือพูดง่ายว่าคนข้างนอกเขาต้องเห็นว่าคนในคริสตจักรดำเนินชีวิตที่ชอบธรรม เห็นได้ด้วยตา ดมกลิ่นได้ด้วยจมูก ได้ยินได้ด้วยหู และสัมผัสได้ว่าคนที่เป็นคริสเตียนนั้นดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์ ไม่ใช่แค่ทฤษฎีในพระคัมภีร์ อาเมนไหมครับ อยากจะหนุนใจพี่น้องจริงๆในเรื่องนี้ อาเมนนะครับ ฮาเลลูยา แล้วไปเกี่ยวข้องอะไรกับ เรื่องพระวิญญาณบริสุทธิ์ล่ะเดี๋ยวจะถ้อยต่อคราวหน้าในรายละเอียด คราวหน้าสองครั้งหน้าอะไรพวกนี้นะครับทำไม พระเจ้าถึงให้ไฟของพระเจ้าเข้ามาในคริสตจักรของพระเจ้า เพราะว่าไฟนั้นเป็นไฟแห่งความบริสุทธิ์ ในหนังสือมาลาคีบอกว่าพระองค์เป็นช่างหล่อ เป็นช่างถลุง เงินช่างถลุงทอง แล้วพระองค์เอาไฟของพระองค์ลงมา เพื่อเผาสิ่งที่ไม่บริสุทธิ์ออกจากชีวิตของเรา แน่นอนเราเรียนพระคัมภีร์เพื่อเข้าใจว่าอะไรถูกต้องอะไรไม่ถูกต้อง แต่ไฟของพระเจ้านั้นมาเพื่อเผาคริสตจักรของพระองค์เอาแกลบออกไปเอาสิ่งที่ไม่บริสุทธิ์ออกไป ไฟนั้นก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ลงมาแตะคน และพระคัมภีร์บอกว่าพระวิญญาณถูกเรียกว่าพระวิญญาณแห่งพระคุณ The Spirit of Grace พระคุณคืออะไรครับ ฤทธิเดช เกินธรรมชาติเพื่อให้เราสามารถดำเนินชีวิต ตามสิ่งที่พระเจ้าเรียกให้เราทำได้ แล้วเราจะพูดกันคราวหน้ารายละเอียดว่าพระคุณคืออะไรแต่วันนี้เนื่องจากผมจะวางมือผมต้องอธิบายก่อนว่าที่ออกมารับการวางมือรับพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยเพื่อเราจะดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์กับพระเจ้าและเมื่อเราดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์การทรงสถิตก็อยู่กับเรา อย่าคิดนะครับว่าพอถูกวางมือล้มลงไปหัวเราะแล้วขึ้นมาแล้วก็ออกไปแล้วก็ทำผิดประเวณีไปโกหกไปโกงคนแล้วพระเจ้าจะสถิตด้วยไม่อยู่ด้วยนะครับ พระวิญญาณก็จะหนีเราไปอีก ทรงไม่อยู่กับเรา แต่เมื่อเราออกจากห้องนี้หลังจากถูกวางมือ เราตัดสินใจดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์ การเจิมนั้นการทรงสถิตของพระเจ้าพระสิริของพระเจ้าจะยังอยู่กับเราอยู่ทุกๆวัน24ชั่วโมงต่อวัน7วันต่อสัปดาห์พอเดินเข้าไปในร้านของเราลูกค้าเดินเข้ามาก็ใจอ่อนอยากจะซื้อของ พอเราเดินไปหาใครเขาก็เห็นเราเขาก็มีความเมตตา เพราะว่าพระเจ้าสถิตอยู่กับเราจริงๆอาเมนไหมครับ ไฟของพระเจ้าเผาผลาญสิ่งชั่วร้ายของเราออกไปเรื่อยๆอย่าคิดนะครับว่าเรามาถูกพระเจ้าแตะหนึ่งครั้งแล้วก็บรรลุแล้วจบการศึกษาแล้ว ไม่บรรลุหรอกครับเพราะยังมีเรื่องในชีวิตหลายอย่างจนผมปัจจุบันนี้นะครับถูกพระเจ้าแตะทีไรพอกลับบ้านรู้สึกเลยมีบางสิ่งบางอย่างในชีวิตที่พระเจ้าล้างผมออกไปให้บริสุทธิ์มากขึ้นอีกนิดนึงมากขึ้นนิดนึงสิ่งเก่าๆค่อยๆหลุดออกไปหลุดออกไปในภาคปฏิบัติจริงๆท่าทีที่ผิดความคิดที่ผิด ขี้โมโหใจร้อน อะไรเงี้ยมันค่อยๆออกไปทีละนิดทีละนิดชีวิตก็บริสุทธิ์ขึ้นเรื่อยๆบริสุทธิ์ขึ้นเรื่อยๆโดยไฟของพระเจ้าและพระคำของพระเจ้าเราถึงต้องเทศนาไงระวางมือมีทั้งสองอย่างเทศนาความจริงและวางมือเพื่อให้ไฟของพระเจ้ามาเผาผลาญสิ่งที่ไม่ดีออกไปอาเมนไหมครับ ฮาเลลูยาใครตัดสินใจว่าอยากจะดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์ยกมือขึ้น อาเมนให้เราอธิษฐานร่วมกันข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอขอบพระคุณพระองค์จริงๆสำหรับคำสอนของพระองค์เรื่องการดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์ให้เราแสวงหาให้เราติดตามพระองค์อยากจะดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์ต่อหน้าพระพักตร์ของพระองค์จริงๆเราขอฝากพี่น้องที่ฟังคำสอนนี้ทุกคนข้าแต่พระบิดาเจ้าให้คำสอนนี้ยังคลุกกลุ่นให้ยังเผาผลาญอยู่ในใจของเขาทุกๆวันเมื่อเขาตื่นนอนขึ้นเมื่อเขาจะเข้านอนเมื่อเขาไปที่ทำงานเมื่อเขาไปที่โรงเรียนเสียงนี้จะดังอยู่ในหูของเขาให้เขาตัดสินใจถวายชีวิตเป็นเครื่องบูชาที่ยังมีชีวิตอยู่ และรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจเสียใหม่และไม่ดำเนินชีวิต ในระดับล่างแบบชาวโลกแต่ดำเนินชีวิตที่สูงเหมือนนกอินทรีและอยู่บนภูเขาของพระเจ้า ขอพระเจ้าเมตตาด้วยสอนเราขอพระเจ้าเมตตาให้ไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นลงมาเผาผลาญคริสตจักรของพระองค์ทั่วประเทศไทยและทั่วประเทศลาวขอพระเจ้าเมตตาด้วยให้ ข้าแต่พระบิดาเจ้าคริสตจักรของพระองค์ทั่วโลกนั้นเป็นคริสตจักรที่ดำเนินชีวิตที่เกรงกลัวพระเจ้าและดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์ต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้าจริงๆเราจะเป็นตัวแทนของพระองค์ในโลกนี้ในยุคนี้และเมื่อคนเห็นพวกเราเขาอยากจะมาเชื่อพระเยซู ข้าแต่พระบิดาเจ้า ขอไฟแห่งความบริสุทธิ์ไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์เทลงมาในเอเชียและในคริสตจักรของพระองค์ทุกคริสตจักรในยุคสุดท้ายนี้ในพระนามพระเยซูเจ้าอาเมนขอบคุณพระเจ้านะครับ ตบมือให้พระเจ้าดีไหมครับ ฮาเลลูยา วันนี้ท่านอาจจะมีบางอย่างในชีวิตรู้ว่าตัวเองมีจุดอ่อนในชีวิตบางเรื่อง อาจจะเป็นคนขี้โมโห อาจจะนิสัย เป็นคนขี้นินทาขี้น้อยใจ หรืออาจจะบางครั้ง ความคิดที่ไม่ดีมันเข้ามาหรือบางทีกำลังนมัสการพระเจ้าภาพไม่ดีมันเข้ามาอะไรก็ตาม ขอพระเจ้าสิครับเวลาออกมาให้อธิษฐานเผื่อขอพระเจ้าล้างสิ่งเหล่านั้นออกไปด้วยฤทธิ์เดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้เราดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์มากขึ้นเรื่อยๆเราอาจจะเป็นคน กลัวเป็นคนกลัวว่าโอ้เดี๋ยวจะไม่มีเงินหรือเปล่าความกลัวไม่ใช่ความบริสุทธิ์ความกลัวไม่ได้อยู่ในสวรรค์ในสวรรค์ไม่มีความกลัว จริงไหมในสวรรค์มีแต่ความเชื่อ เราอาจจะเป็นคนที่น้อยใจเก่งท้อใจเก่ง สิ่งเหล่านี้ไม่มีในสวรรค์พระเจ้าไม่เป็นอย่างนั้นเราขอพระเจ้าล้างสิ่งเหล่านี้ออกไปสิครับ ล้างออกไปให้หมดจากร่างกายจากจิตใจจากชีวิตของเราขอพระเจ้าช่วยเราจริงๆให้ดำเนินชีวิตที่เหมือนพระเยซูมากขึ้นเรื่อยๆนะครับอาเมนไหมครับขอบคุณพระเยซูนะครับ ข้ามีประสบการณ์บ้างในห้องนี้ว่าตั้งแต่มาอยู่ในไฟพระเจ้าแล้วชีวิตดีขึ้นเรื่อยๆบริสุทธิ์มากความคิดอะไรเปลี่ยนไปเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆอาเมนขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าฮา